สวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะ ในช่วงของเรื่องเล่าผี วันนี้จะพูดถึงเรื่องเล่าผี ในจังหวัดตาก จังหวัดตากนั้นมีขนบธรรมเนียมและประเพณีอันเก่าแก่ เนื่องจากชาวจังหวัดตากส่วนหนึ่งก็เป็นเชื้อสายของล้านนา จึงมีขนบธรรมเนียมและประเพณีที่คล้ายคลึงกัน จากทางเหนือ โดยประเพณีที่สำคัญก็คือ ประเพณีเกี่ยวสลาก แล้วก็สงกรานต์ และอีกส่วนหนึ่งเป็นประเพณีของชาวไทยภูเขา จังหวัดตากมีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม พื้นเมืองที่สำคัญและนิยมถ่ายทอดกัน ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน หนึ่งจะเป็นประเพณีลอยกระทงสาย สองงานประเพณีขึ้นธาตุ เดือนเก้า จัดที่อำเภอบ้านตาก ในวันขึ้นสิบสี่หาสิบห้าค่ำเดือนเก้าเหนือ ตรงกันกับเดือนเจ็ดไทย ที่สามก็คือประเพณีกินวอ จัดในระหว่างเทศกาลตรุษจีน ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ว่ากันว่าประเพณีคือประเพณีไหว้ผีทั้งสองก็คือ ผีหลวง แล้วก็เป็นผีประจำดอย และผีเมือง เป็นผีประจำหมู่บ้าน เมืองตากตั้งแต่โบราณ เป็นเมืองที่ชาวมอญอยู่มาก่อน จากศิลปะของมอญที่ปรากฏอยู่ ที่อำเภอบ้านตาก เป็นเมืองที่เก่าแก่ ว่ากันว่าจังหวัดตาก เกินกว่า สองพัน ปีมาแล้ว เคยมีพระมหากษัตริย์ เคยมาปักหลักและชุมนุมอยู่ถึงสี่กษัตริย์ ตำนานแรก ตำนานผีหิวข้าว มีเหตุการณ์หนึ่งที่รถสิบล้อชนกับสะพาน หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไม่นาน มีเด็กชายคนหนึ่งอายุสามขวบ พร้อมกับตะโกนเรียกหาของกิน ผู้เป็นแม่เล่าว่าเสียงที่เปล่งออกมานั้นมันไม่ใช่เสียงลูกชายของเธอ ส่วนตัวของคนที่เป็นแม่เองก็ทำอะไรไม่ถูกและแต่วิ่งไปหาข้าวหาน้ำมาให้กิน ผ่านไปสักพักอาการตัวสั่นของลูกชายเธอก็หยุดลง ผู้เป็นแม่ก็เลยยกมือขึ้น แล้วพูดว่าไม่ให้ผีนั้นมารบกวนกับครอบครัวของเธออีก เพราะเธอเชื่อว่าวิญญาณนั้นคงมาเข้าลูกชายเธอ นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปในวันเกิดเหตุนั้น ในขณะที่เขาเดินทางกลับ แล้วผ่านจุดเกิดเหตุดังกล่าว เขามองไปสังเกตเห็นชายสองคน อยู่ตรงศาลา ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นทรายที่มาหาปลา แต่พอเขามองไปดีๆ กลับพบว่า ชายสองคนนั้นเหมือนกับคนที่เกิดเหตุในวันนั้น แต่พอเขาหันกลับไปเพื่อจะพิจารณาดูอีกครั้ง ชายสองคนนั้นกลับหายไป ดังจากนั้นเขากลับบ้าน แล้วเขาก็นอนหลับไป แล้วเขาก็ฝันว่าชายสองคนนั้น ชายสองคนนั้นบอกว่าให้นำข้าวและอาหารไปให้เขาหน่อย เพราะว่าทั้งสองคนนั้นหิวมาก พอตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็รีบนำอาหารและข้าว ไปเส้นในบริเวณที่เกิดเหตุหลังกล่าว ในตอนที่ทำพิธีนั้น ปรากฏว่ามีหมาหอนต่อกันเป็นทอดๆ ทำให้บรรยากาศตอนนั้นดูน่ากลัวมากถึงแม้จะเป็นตอนกลางวัน ตำนานต่อมาผีแม่ม่าย ชาวทุ่งกง อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก หวาดผวากันทั้งหมู่บ้าน เพราะเชื่อกันว่ามีสิ่งลี้ลับออกมาอาละวาด ตามเอาชีวิตคนในหมู่บ้าน ปรากฏว่ามีคนตายจริงๆ ต่อเนื่องกันถึงเจ็ดราย เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงและไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อว่า นี่คือผีแม่ม่าย เพราะว่าในหมู่บ้านนั้นมีคนถูกผีอำหลายราย แล้วยังมีอีกาบินวนรอบหมู่บ้าน แล้วที่คนในหมู่บ้านเชื่อว่าเป็นผีแม่ม่ายนั้น เพราะว่าการตายของแต่ละคนนั้นมันผิดธรรมชาติ เหตุการณ์หนึ่งคือมีชายคนหนึ่งนั้นโดนผีเข้าในขณะที่เขานั้นกินข้าวอยู่ จู่ๆเขาก็ซักเก่ง แล้วพูดออกมาเป็นเสียงของผู้หญิง จากนั้นเขาก็กระโดดลงบ้านแล้ววิ่งไปกลางทุ่งนา จังหวะนั้นเพื่อนบ้านก็วิ่งไล่ตาม เพื่อนบ้านวิ่งจับแล้วก็นำพระนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยไปคล้องคอ จากนั้นอาการของเขาก็สงบลง จากนั้นชาวบ้านก็พากัน พาเขาไป ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งใกล้ๆหมู่บ้าน แล้วยังมีคนอื่นๆที่มีอาการคล้ายๆกันแบบนี้ ต่อมาทั้งหมู่บ้านก็หาวิธีการแก้ไข จากนั้นก็ได้ผลสรุปคือเอาผ้าสีแดงไปผูกไว้หน้าบ้าน แล้วก็เขียนป้ายติดว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย แล้วก็มีการโยงสายสิญจน์รอบหมู่บ้าน แล้วก็ยังมีพิธีทอดแห จับผีแม่ม่ายตามความเชื่อสมัยโบราณ แล้วก็ยังทำพิธีส่งดวงวิญญาณของผีแม่ม่าย และผีแถวนั้นให้ไปสู่สุคติ ตำนานที่สาม โรงแรมใหม่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาไปทำงานที่แม่สอดจังหวัดตาก เนื่องจากว่าโรงแรมที่เขาไปพักเป็นประจำมันเต็ม แล้วเขาก็เลยมองเห็นโรงแรมหนึ่งที่เปิดใหม่ มันอยู่ข้างๆโรงแรมเก่า เขาก็เลยเข้าไปถามราคาดู ปรากฏว่าโรงแรมนี้ถูกมากเมื่อเทียบกับห้องพัก เพราะว่าสภาพห้องมันดูดีมากและทำใหม่ๆ เขาก็เลยไม่ลังเลแล้วก็ตัดสินใจที่จะพักที่โรงแรมแห่งนี้ บรรยากาศที่โรงแรมก็ดีมาก แต่ว่ามันติดกับวัด แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ในคืนนั้นหลังเลิกงาน เขาก็ไปกินเหล้ากับรุ่นพี่ต่อ ประมาณตีหนึ่ง เขาก็กลับมาที่โรงแรม พอถึงโรงแรมแล้วเขาก็เข้ามาอาบน้ำแล้วก็นอนทันที ประมาณตีสาม เขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อก ดังขึ้น เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาว่าใครเคาะประตู จากที่เขาตื่นมาแล้วก็ไม่มีอะไร เขาก็คิดว่าเออคงหูฝาด เขาก็เลยนอนต่อไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีเสียงดังก๊อกก๊อกขึ้นมาอีก เขาก็เลยลุกขึ้น เดินไปเปิดประตูว่าใครเคาะประตูกันแน่ หลังจากที่เขากำลังจะเปิดประตูก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา สรุปพวกรุ่นพี่ที่ไปกินเหล้าด้วยกันโทรมา ในสายบอกว่ากูเพิ่งกลับมา มึงนอนหรือยัง เขาก็เลยตัดสินใจถามว่า พี่เป็นคนเคาะประตูห้องผมเหรอ ผมได้ยินเสียงเคาะประตูสองครั้งแล้ว พี่เขาก็ตอบว่าใช่เขาเองแหละที่เคาะประตู หลังจากนั้นเขาก็สบายใจขึ้น เขาก็ไปนอน พอตื่นเช้ามาเขาก็ไปกินข้าวกับรุ่นพี่ที่โทรมาเมื่อคืน แล้วรุ่นพี่ก็บอกว่าเมื่อคืนน่ะ กูไม่ได้เคาะห้องมึงหรอกนะ แต่ตอนที่กูกลับมาจากกินเหล้าอ่ะ กูมองไปเห็นผู้หญิงชุดขาวคนหนึ่งยืนอยู่หน้าห้องมึง ซึ่งตอนนั้นก็กำลังจะพยายามไปถามว่าเออเกิดอะไรขึ้นหรอ แต่กูก็มองไปผู้หญิงคนนั้นกลับไม่มีเงาที่หัว แล้วในมือของผู้หญิงคนนั้นน่ะ ถือหัวของเขาอยู่ หลังจากนั้นก็รีบโทรหามึงไง แล้วเขาก็ได้รู้ทีหลังว่าโรงแรมนี้ซื้อที่มาจากวัด ซึ่งตรงที่สร้างโรงแรมนั้นเป็นเชิงตะกอนของวัดมาก่อน ต่อมา ตำนาน บ้านผี ริมถนนแม่สอด หรือชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่า เฮือนน้อย หรือบ้านเด็ก มีผู้สื่อข่าวบอกว่า มีคนเอาบ้านหลังนี้มาทิ้งไว้ที่ทุ่งหญ้า แล้วมันก็สร้างความน่ากลัวให้คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมามักจะได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเหมือนมีรถชนกัน ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลย บางทีก็เหมือนมีคนยืน เหมือนจะขอความช่วยเหลือ แล้วบางทีก็มีการวิ่งไล่ตามรถของพวกเขา จนรถของคนแถวนั้นก็มักจะเกิดอุบัติเหตุ เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเอาเฮือนน้อยหลังนั้นมาวางไว้ตรงนั้น แต่ชาวบ้านแถวนั้นก็คาดว่าน่าจะให้พวกผีนั้นอาศัยอยู่ตรงนั้น เพื่อให้พวกผีนั้นไม่ออกมาอาละวาด ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในความเชื่อของชาวภาคเหนือ หากกลัวคนที่ตายไปจะเกิดปัญหา อดอยากก็จะสร้างเรือนน้อยนั้นขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนของสิ่งที่จะช่วยให้ดวงวิญญาณนั้นดีขึ้นมานั่นเอง ตำนานต่อมา ผีที่ห้องน้ำหมายเลขแปด นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นได้ไม่นาน มันเป็นห้องน้ำอยู่ภายในวัด ชื่อวัดก็คือรวมไทยวนาราม ว่ากันว่าวัดแห่งนี้มีห้องน้ำผีดุภายในวัด ห้องน้ำหมายเลขแปดนี้ มันถูกสร้างขึ้นตรงกันข้ามกับเมรุเผาศพ ชาวบ้านเล่าว่า ผีมักจะหลอกคนที่มาใช้ในห้องน้ำหมายเลขแปด คนที่พบเจอก็มักจะได้ยินเสียงเหมือนคนใช้ห้องน้ำอยู่ข้างๆ แต่ออกมาก็ไม่พบอะไร บางทีถึงขั้นทุบประตูห้อง หลังปักปักปัก แต่พอออกมาแล้วก็ไม่พบอะไร มีหลายคนเล่าว่าเคยเจอเรื่องแปลกๆ ชาวบ้านแถวนั้นต่างรู้กันว่าห้องน้ำตรงนี้มันมีเหตุเกิดที่ผ่านมา สักระยะแล้ว ประวัติห้องน้ำตัวนี้คือ ปกติก็น่ากลัวอยู่แล้ว ปัจจุบันก็ทำให้น่ากลัวขึ้นกว่าเก่าอีก เพราะว่าทางวัดได้มีการวาดภาพศิลปะแปะเอาไว้ตรงผนังห้องน้ำ หากมีคนเข้าไปใช้ห้องน้ำหมายเลขแปด มีหลายคนที่ได้เจอดีกัน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักกันทางโซเชียล เกี่ยวกับห้องน้ำหมายเลขแปด ใครที่รู้จักก็มักที่จะไม่เข้าห้องน้ำหมายเลขแปดนี้ ด้วยความที่มีประวัติที่น่ากลัว ยิ่งไปวาดภาพใส่ ก็ยิ่งทำให้น่ากลัวเข้าไปอีก ตำนานต่อมา บวงสรวงเทพประกายเพชร เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาคณะครูและนักเรียนของโรงเรียนตาก มีการประกอบเลี้ยงบุญพระและบวงสรวงเทพประกายเพชร คล้ายกับวันสถาปนาโรงเรียน ตากแห่งนี้ ครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี โดยมีคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมประมาณ สามร้อย คน ในระหว่างทำพิธีนั้น ก็เกิดสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น คือครูและนักเรียนประมาณ สิบ คน มีอาการชักกระตุก บางคนเป็นลมฟุบลง แบบไม่รู้ตัว บางคนมีอาการสั่น คล้ายๆลักษณะผีเข้าสิง บางคนมีอาการบ่นตำหนินักเรียน ที่เติบโตไปแล้วได้ดิบได้ดีแล้วไม่กลับมา บางคนยังพูดว่าก่อนที่จะเข้าเรียนต้องสวดมนต์ก่อน อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง พระสงฆ์ที่อยู่ในพิธีห้องประชุม พยายามเอาน้ำมนต์มาพรม หลายคนก็ไม่สงบ จากนั้นทางโรงเรียนก็ประสานไปที่โรงพยาบาลตาก นำเอารถแพทย์พยาบาลมาช่วยเหลือนักเรียนและครู แต่หลายคนก็ยังไม่มีอาการที่ดีขึ้น ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลต่อไป ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า การบวงสรวงเทพกายสิทธิ์ได้ทำขึ้นในทุกๆปี โดยประกอบพิธีอย่างถูกต้องตามประเพณี โดยนำอาหารคาวหวานและผลไม้บายศรี มาประกอบพิธีเซ่นไหว้ และหลอกบัวและสุรา เพราะว่าท่านไม่โปรดปรานเว้นสองอย่างนี้ไว้ เหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นี่ก็เป็นครั้งแรก ที่โรงเรียนและครูประสบการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ประเพณีจัดขึ้นทุกปี เพราะเชื่อว่าการบวงสรวงเทพกายเพชรนี้ จะทำให้ทุกคนทำความดีและละเว้นจากความชั่ว รวมถึงให้ลูกศิษย์ที่จบการศึกษาไปแล้วกลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้าง อดีตผู้ช่วยผู้อำนวยการซึ่งเข้าร่วมพิธีด้วย ในครั้งนั้นบอกว่าสมัยก่อน โรงเรียนนี้เคยเป็นวัดร้างสมัยอยุธยา จนกระทั่งพระเจ้าตากสินได้ซื้อวัดสระเกศ และบริเวณต้นโพภายในโรงเรียนปัจจุบันก็คือ ตะเรงแกง หรือแลนประหารชีวิตของนักโทษ ส่วนในหลังของโรงเรียนก็จะเป็นป่าช้าร้าง ทุกปีจะมีนักเรียนเสียชีวิต ทำให้ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก นายสมชายอาจารย์ใหญ่ในสมัยนั้น ได้ไปปรึกษากับผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ในเรื่องของจิตวิญญาณ สร้างเทพประกายเพชรขึ้นมาเพื่อปกปักรักษานักเรียน แล้วเหตุการณ์ต่างๆที่นักเรียนเสียชีวิตนั้นก็ไม่ปรากฏขึ้นอีกเลย